เป็นค่าย บั้งไฟแสนท่านผู้ชมเป็นค่าย เมื่อ ตอนนี้กำลังรอนะ อืม นี่แต่ละค่ายก็กำลังนำ บั้งไฟมาที่พัก จะได้เตรียมนะครับ
กำนันพามาแล้ว
วัวได้ย่านเด้อกูน่ะ เล่นไปส่งแล้วสิบหน่วยละยิ้มแล้ว
เดี๋ยวไปจอดไปทางออกใกล้ๆคนจะออกได้
นี่ผู้ใหญ่ผมมา
ไอ้นี่มันแค่กูมองจอ เจ้าว่าพลาดหรอ
อืมมาแล้วนะอีกคันหนึ่ง เสือเสื้อแดงเสียด้วยสิ ก็ขัดลำ อืม อ๋อสุดยอดเลย อากาศก่อน เขา ขัด หวนนะครับ หวนเนาะครับเนาะ
กูก็มา เอ้าพวกนี้ ก็จะมาว่าคือโดนโลด อันนั้นก็บอกบอกบอกเขาเรียกว่า
มาดูใกล้ๆเลยท่านผู้ชม
แม่ขั้วกินหลายอย่างแม่ขั้วห่อหลายกินหลายมันเปิดหม้อ มีอย่างมีแต่สบตำ
บอกว่าจะดื้อ
นี่ให้ที่แม่มินเนี่ย
เอาบอกออกให้เห็นหน้าเห็นตาเนี่ย
เนาะ
ตายแล้วว่ามันบวก
เอาผูกเขาทำไม
ดื้อจะขันเล่านั่น
ถ้าว่าจิปูเพิ่มวันก็เห็นมันเห็นยางหลาย ตาการว่าเห็นยาง
ที่แต่ลอตเตอรี่ปลอมแล้วว่าดวดไปได้กัน
เอาแต่ลอตเตอรี่ปลอมมา
แค่ลอตเตอรี่
ไทยคือเบาเนี่ยไทยคือเบาเนี่ย
อืม กำลังทำบั้งไฟอยู่ท่านผู้ชม
ใกล้เพิ่นไปจากวัดโดนราคา
ซึมครับ
เกียร์ตีล่างซื้อไว้ของเก่าประมาณสามสิบสี่สิบ
จุดเครื่องเซ่นไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางท่านผู้ชม บอกกล่าวที่เจ้าทางเพื่อเป็นสิริมงคลขวัญกำลัง จุดธูปเทียนเครื่องเซ่นไหว้บูชา ฐานเจ้าที่เจ้าทาง ให้ลูกหลาน ช่างบั้งไฟจะได้ขึ้นสูงๆนะครับ บอกกล่าวเล่าแจ้งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของ ช่างบั้งไฟ ทุกๆค่ายนะครับมีอาหารหมากพลูข้าวเครื่องดื่มนะครับบอก
เอาเอาผู้บ่าวอยู่เอาผู้บ่าวอยู่ดาบไฟซื้อขนมซอยมันแน่จังห้อยเนี่ย ยิงมา
ผู้บ่าวนี่ก็ซื้อซอยเนาะ
มันบ่ขาดย้อนนี่บ่ผู้บ่าว
เครื่องเซ่นไว้บูชาบอกเจ้าที่เจ้าทางนะท่านผู้ชม
ผู้ใด ก็มาถึง ว่าฝากกันเลยมันว่ามันไปกระต้านะ ได้เมาเลย
ประมาณกี่ไปแล้วพวกเหรอ
ของไผ่เหรอ
โอ้ยอย่าเผาเฮ็ดอย่าเผาเฮ็ด
ครับคันนั้นก็กำลัง เดินทางนำบั้งไฟมาอีกแล้วท่านผู้ชม ดูสิ คึกคักมากเลยทีเดียว ผู้ชมกำลังค่ายเพชรสีทองกำลังนำบั้งไฟ ออกนำจากรถเนาะบรรทุกมาเพื่อที่จะลง จุดพักก่อน ข้างหลัง เอาไปแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วเพชรสีทอง อืมหนักเหมือนกันเนี่ย น้ำหนักเยอะทีเดียว
รู้ได้กับบ่มี รู้แรกกับบ่มี
เบิกฟ้ามาใส่อี
ทีมงาน ร้านปู่เบิกฟ้า
เอาไปเฮ็ดไป ชุมชนหนองคูนนะครับ พี่น้องค่ายบั้งไฟทุกค่าย พี่น้องพ่อค้าแม่ขาย แฟนพันธุ์แท้ทุกท่านนะครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่งานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องบ้านหนองคูนปีหกแปด ครับถึงจับเวลากะทิร้อยฟ้านะครับเดินทางมาถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยสีลมแห้งๆนะครับมื้อนี้ เป็นลักษณะลมแห้งๆต้องเบิ่งว่าทิศทางบั้งไฟมันสิไปในรูปลักษณ์แบบใดนะครับ ครับท้องฟ้าถือว่าดีนะครับมื้อนี้ แต่ภูมิประเทศก็เป็นหุบที่จากบางสูงแน่นะครับคันลักษณะบั้งไฟ อาเดียไปทางหลังนี่สิบางสูงนะครับ ครับบั้งไฟลงซื้อฐานไปทางด้าน ทางไปทางในหมู่บ้านฝั่งนั้นไฟดำที่เป็นผู้รับผิดชอบจุดตกนะครับ บั้งไฟที่ลงมาทางใต้ฐานลงมาฝั่งนี้กะทิที่เป็นผู้เบิ่งแย่งจุดตกนะครับเซอร์ ที่นำบั้งไฟเข้ารวมทำการแข่งขันทุกทุกท่าน ครับจตุปัจจัยนำคิวหนึ่งสองสามยังบ่มี โทรศัพท์เข้ามาหากะทิแปดค่ายต้องการจุด คู่ที่สี่ เท่านั้นนะครับ หากบ่ให้ความร่วมมือ ถอนกำลังรอปล่อยอยู่หน้าฐานแล้วแต่เธอสิจุด รอบเดียวเด้อเลยรอบเดียว อย่าไปบอกน้ำไหลพ่วง รอบเดียว เลย ว่าจะสูดไปจะพากัน
อ่านเงินเท่านั้นนี่ ได้ญาติหิวได้ญาติเงิน ก็แล้วเขาสิจ่ายพ่อเท่านี้ ก็จะว่าเฮ็ดคือไอ้ จับสลากไปเลยเดี๋ยวเจ้าเฮ็ด เดี๋ยวเจ้า สบายใจ